สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูคน สบายดียามแรงๆเนาะอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามแลง อยู่เทียงนาพาสุกคือเก่าพี่น้อง ฮดส่วนฮักกันแล้วยังบ่ทันเข้าบ้านเนาะ พอดีจังสิเข้าพามาเบิ่ง บ่าวจอนเพิ่นทาสีก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทาสีห้องน้ำบ่ทันแล้ว ก็เลย ยังบ่ทันเข้าบ้านเนาะ สีก็สิเป็นสีอัน ก็ว่าสีเหลืองก็บ่แม่นสีเหลืองดอกพี่น้องเอ้ย คือมันบ่พอเฮือนข่อยแล้วข่อยก็มันบ่มีโต๊ะเก็บสีเนาะ ก็เลยซื้อมา ก็เลยซื้อมาใหม่นะพี่น้องซื้อมาใหม่มาเก็บสีใส่ไปนิดเดียวเองซื้อปองน้อยเนาะมันก็เลยเหลือบักหลายๆนึงก็เลยเอามาทาห้องน้ำอยู่นะพี่น้องเอ้ยกลับมาเบิ่งมาส้มนำกันเนาะออกเพิ่นทาได้หลายสำได้เลยพี่น้อง ยังมุม มันเผาหน้าผู้เดียวมันชองมือเดี๋ยวบอกมุม ผู้บ่องเพิ่นนอน ขวัดขี้ทรายนอน นี่เด้พี่น้อง สีก็สิเป็นสีอันโตนอก ฟ้านอกเฮือนข่อยแหละเนาะ ตะบิดซื้อมาแล้วมันบ่พอบ่พอเลยแบบ วันนี้มันบ่มีสีเก็บ สีเก็บมันแบบว่าเกลี้ยงเลยก็เลยซื้อมาปองน้อย ปองน้อยก็ ทอดแต่เก็บสีน้อยหนึ่งก็เลยเรือ ก็เลยเอามาทาห้องน้ำ เจ้าทาจากรอบเลยนี่
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
ดีพี่น้อง
เพราะว่า
สองสองรอบมั้ง
ช่องรอบแล้วบ่
สองรอบสามรอบแล้วมันไม่อยากกิน
มันบ่อยากกินมันบ่มีสีห้องพื้นเนาะ เขาทาสีแบบจริงโลดนะพี่น้องเอ้ย
ถ้ากินปูนมันดูดเข่า
ทายามใดก็คือบ่ได้ทานี่ไหม ลงไปลงสองรอบแล้วก็ยังซ้ำนี่
แห้งก่อนมันแห้งก่อนธรรมชาติ
พูดแล้วค่ะบ่ทามันแห้งพูทามันแห้งก็จังทาลำรอบใหม่ เปลี่ยนสีห้องน้ำพี่น้องเอ้ย สี ห้องน้ำก็ บ่ได้ปูกระหลอกกะโลดอกเนาะบ่มีเงิน เฮ็ดแต่ซ้ำนี่แหละ พอได้ ยามฝนฝนตกผ้าเหลื่อมผ้าห้อง จังบ่แบบบ่ลำบากหั้นนะ อันนี้โหลดเวลาฝนตกฝนตกนี่ เวลาปวดท้องมากลางคืนยุงก็ลายยามฝนพี่น้องยุงวุ่นๆหญ้ามันดกหญ้ามันหกเนาะ ยุงกับพ่อยุงแล้วผัดฝนตกอีกผ้าเหลื่อมผ้าดังอีกก็บ่กล้าไปถ่าย แต่อันนี้ใครแน่แล่นเข้าห้องน้ำ ก็ใครแน่จักน้อย เวลายามนี่ยังว่ามันสะดวกอยู่ค่ะบ่มีห้องน้ำเลย ถือเสียมจอกๆแล่นเข้าป่าแต่ว่ายามฝนมันลำบากเนาะ กลางค่ำกลางคืนบ่จักยุงบ่จักผ้าเหลื่อมผ้าดังฝนตกลิ้นโอ้ย อย่างก็จะไปขุดในไสมันก็เป็นน้ำไปเบิดยามฝนหั้นนะ อันนี้ก็ ทาตามสีมันมีหั้นแหละเนาะ ก็บ่ได้มีสีขอกสีขาวมาตัดดอกทาสีนี่สีเดียวเลย เพราะว่ามันเหลือแต่สีนี่ สีอัน แอวเฮือนก็มีคือกันแต่ว่ามันจ้าโพดก็เลยบ่อยากทา ก็เลยเอาแต่โต เฮือนมันมาทานะ ขนาดลายรอบยังได้ส่ำนี้เนาะเว้ย จักแล้วสิลองปะมันแห้งแล้วก็มื้ออื่นจั่งมาทา บ่าวจอนเพิ่นว่ามันบ่คือมีสีรองพื้น ทาเฮือน มันก็สิจวดโลดอันนี้ทาสีจริงแล้วมันเลยจะเป็นอะไร ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบเลย แล้วก็รดสวนแล้วนะ แต่ก็ยังรอเพิ่นทาสีอยู่นี่แหละ หลายคนก็ว่าคือมักเฮ็ดห้องน้ำไกลแท้ กับผู้เฒ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่มักเฮ็ดใกล้ๆนะ เพิ่นสิมักเฮ็ดว่าสิ คะแนนมีเพิ่นว่าคะแนนมีห้องน้ำก็บ่เป็นหยัง บ่ติว่าต้องเฮ็ดใกล้ๆเพิ่นบ่มัก ถ้าสิไปเฮ็ดห้องน้ำแถวนั้นโลดเพิ่นก็บ่มักเดะ ผู้เฒ่าเพิ่นมีแต่แบบ มักเฮ็ดไกลๆจากโตเรือนแนวนี้ ไกลก็บ่เป็นหยังดอกเนาะมันก็บ่ได้มีปัญหาหยังดอก ส่วนมากแถวบ้านนอกคอกนาเฮามันก็ บ่ว่าเรือนใดมีผู้เฒ่าเพิ่นก็บ่ได้มีปัญหาเรื่องว่าเข้าห้องน้ำลำบากเลยบ่ เพิ่นก็สามารถเข้าได้ ยังบ่ได้ใช้ดอกพี่น้องเอ้ย กะกระถอกกระทั่งน้ำอิหยังก็ยัง บ่ได้เอามาเปิดใส่เนาะ ก๊อกน้ำสายน้ำก็สิใช้สายยางเลยเนาะบัดเปิดเขาบัดเอากระทังมาห้องไว้ซบเขาตัวนั้นให้มันไหลออกตัวนั้น อันนี้ห้องอาบ บ่ได้ปูกระบอกกระเบื้องหรอก ทำนี่นี่แหละ ห้องอาบนี่ก็คำบ่ค่อยได้อาบก็ พอได้เก็บของไว้นะ เพิ่นว่าเก็บของแล้วก็ล็อกไว้ ห้องน้ำอยู่เฮือนอยู่นานี่ก็ อยู่เฮือนก็ตะบิดมันเป็นสีเหลืองแม่นบ่พี่น้องสีจริงอีหลีมันแต่ก่อนก็ออกสีฟ้าๆนะ แต่ว่าบัดนี้เอื้อยเพิ่นซื้อสีมาผิดแต่หลายปีตอนเพิ่นทาเฮือนเพิ่นเนาะ เป็นเหลืองเออเฮ้อเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยเพิ่นเอามาทาห้องน้ำ ทาห้องน้ำบัดนี้ มันเหลืองโพดเนาะสีนี่แหละสีกระป๋องตัวนี้แหละ เก็บสีเฮือนแล้วแล้วก็เอามาทาห้องน้ำในเฮือนทาห้องน้ำในเฮือนก็บ่ทันได้แล้วสำเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็เอามาทาอยู่นาอีกพี่น้อง <laughs> ห้องน้ำทั้งอยู่เฮือนอยู่นาเป็นสีเดียวกันเลยกับเฮือนค่อย เนี่ยสีเฮือนซื้อมาทาเฮือนนะ ห้องน้ำอยู่เฮือนก็สีฟ้าอยู่นาก็สีฟ้า เบิ่งว่าสิมันบ่มีสีขาวตัดมันก็เลยบ่คือเฮือนไปเลย ก็เลยบ่คือแบบอยู่เฮือนนะเนาะ พอตัดสีขาวแล้วมันก็อีกแบบหนึ่งได้นี่ แต่อันนี้แบบห้องน้ำเขาก็ตามมีตามเกิดหั้นนะแต่บิดว่าคำสีบ่เหลือก็คือสิบ่ได้ทาดอก บ่ได้ใส่ได้ซอยไปหั้นนะ พืชผักก็หดแล้วแล้ว สลัดมันกำลังเป็นดอก ผักบัวหัวมันหัวมันเบ่งนะ ตัดใบเบิดเลย ใบมันแก่ เสียดายบ่มีหมกม่วงกระซอน้อยก้อยเจียวหวานปลาแดกข้าวคั่ว ใส่หัวผักบัวนี่ลงไปนี่ นี่หัวมัน ก้นขึ้นนี่ง่ายๆเลยดึงพวดพวดมัน แม่เพิ่นว่าให้มันแห้งคักๆเพิ่นเอาแกบปกไว้ แห้งคักๆแล้วจัง ก้นเนาะ อันนี้ผักบัวแบ่งแล้วปลูกใหม่ ผักหอมแบ่งปลูกใหม่ บ่ทันได้งามซ้ำ ตัวเก่ามันก็ว่าหันงามงามบัดนี้มันเริ่มแก่เริ่มแบบ หางมันแดงๆแล้วปลายมันแดงๆแล้วเนาะ ผักบง ผักบงว่านี่สะแพนเพิ่นก็เก็บ ขายให้ ชาวคนเพิ่นเอาไปลวกใส่ก๋วยเตี๋ยว ขายก็บ่ได้หลายดอกเนาะเพราะว่าสิบพันมันก็ใช้ได้เท่าไรมื้อผู้บักหลายๆหนึ่ง ไปผัดกินกำลังงามๆเลยผักบง เลาะสวนถ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่าเพิ่นท่าแล้วจังเมื่อเนาะตะเว้นใกล้สิตกแล้วแหละ ถั่วก็ยังบ่ใหญ่ซ้ำ บรรยากาศยามแลงก็ไคแน่กลางเว้นมื้อนี้หาฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเอ้าอันนี้หลังจากที่สองสามมื้อขึ้นหลังลมแห้งหนาว บัดมื้อนี้ก็ฮ้อนกับกลางคืนก็พอดีเย็นๆนะ มาเบิ่งเครือเทศกันสุกแล้วบ่ อืมกำลังเหิม หมาก มันบ่ใหญ่เนาะหมากมันแนวน้อยแบบซี้นี่ กำลังเหิมพี่น้องเอ้ย หัดกินละล่าคือสิเปรี้ยวแฮงคำบ่หมากสุกๆมัน ชนิดเป็นพวงแบบว่าหมากน้อยๆจักหน่อยก็สุกแดงอยู่ เก็บเอาไปหาใส่ตำเลาะชมสวนอยากกินข้าวโพด ต้มข้าวโพดย่างเด้ มันยังบ่แก่มันเฮาก็อ่อนๆอยู่ข้าวโพดอันสีเหลืองๆค่อยมัก ข้าวโพดหวานเขาเจ้าเอิ้นเนาะ กับข้าวเหนียวแล้วก็กับมีก็กินแต่ว่าบ่พื้นก็มักเบิดแหล้วข้าวโพดแต่ว่ามักสีเหลืองมากกว่า ไปดีกว่า ค่อยค่ำลงแลงแล้วมื้อนี้ก็ค่ำคำว่าทารอบที่สองมันยังแบบบ่กินคักแล้วก็สิได้ทาลำอีกแล้วมื้ออื่นพู้นแหละปะมันแห้งก่อนเพราะว่าอันนี้มื้อนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะทาผัดทารอบค่ำนะพี่น้องกลางเว้นก็บ่ได้ทามันแดดมันยังยันมันยังบ่แห้งเพราะบัดมันแห้งพู้นแหล้วจังทาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งสีขาวเบิดเลยติเสยสีขาวทาใหม่ฮะ
อืมก็ยังบ่หลาย
สีขาวขอบวงกบหั้นแหละนึกว่ายังบ่พอบ่ทาวงกบสองอันทำตัวใดมันเรือแล้วเก็บมาทาหมดเพราะว่ามันเปื้อนสีเนาะสีเอลมันก็มีเหือนแต่ว่าเราบ่ได้เอามาทาทาเอวกันมันกันก็พอดีเป็นสีคือเฮือนข้อยแล้วล่ะเจ้าสิทาเบิดอยู่บ่สียังบักหลายค่ำละมุมมาพี่มุมเอาไว้มานั่งลิ้นน้ำแนวไว้ไว้ <laughs> ตอนนี้ก็ย่าทาแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแล้วสิเมื่อเนาะทาสองลบสามลบมื้ออื่นมันแห้งจังมาทาตืมใหม่นอนสบายแท้บักมุมนี่ขวัดขี้ทรายเบิดพูค่อยค่ำลงแรงแล้วงัวเพิ่นก็ยังหากินอยู่เนาะพูฮะดีบักเกอฮะดีบักเกอนั่งตอดฟอดอยู่เนาะเกอเนาะ เก้ออย่าเมื่อนำเด้อเฮาก็มาเด้อ อย่าเล่นเมื่อนำเด้อมื้อนี้เด้อค่ำแล้วเด้อ เฮาก็มามื้อเว้น
ปูนมันซึมเข้าไป
โอ้งัวจักคนเด้นี่คือหลาย กระล่องติ้งต้องติ้งต้อง ม่วงกระดอกทั้งหมดเนาะ แต่ว่าต้นมันบ่ใหญ่ดอกพั่วเดียวหนึ่ง เด้น้องพี่น้องวันนี้ก็สิเมื่อแล้วค่ำนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง